สวัสดีจ้า มาแล้วมาแล้วจ้า นี่อาหาร วันนี้ ง่ายๆน้ำพริก ปลาร้าเมื่อวานนี้แจ่วบองแต่ว่าสุกแล้วนะ พี่ตู่เมื่อวานนี้ปวดท้องสุดๆเลย ทานปลาร้าดิบ วันนี้เอามา ผัดหมดเลย นี่ลวกผัก ลวกหน่อไม้ ยังร้อนๆอยู่เลย หน่อไม้ขมหล่อมๆ โอ้เมื่อวานนี้ป่วยเลยเพื่อนๆเอ้ย ปลาร้ามั่งส้มตำมั่งสารพัดเลย วันนี้ทำดิบทำสุกแล้วเนี่ย ผัดสุกหมด เนี่ย กะหล่ำลวก ถั่ว ฝรั่งลวก ลวกหมดวันนี้ แล้วมีของโปรดด้วยเนี่ยผัดหมดเลยนะมันยุบไปแล้วเหลืออยู่แค่นี้เนี่ย ปลาร้าบองอะ ตอนนี้สุกแล้ว เอาไปยังร้อนอยู่ นี่ทานกับอะไร ปลาหลด ทอดปลาหลดด้วยนะเนี่ย ข้าวร้อนร้อน ปลาหลดกรอบๆทอดนี่ กับน้ำพริกปลาร้า แจ่วบองสุกแล้วนะ ตู่ต้องเอาใส่กล่องไว้ถ้าทานไม่หมดอ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่กรอบ นี่ ยังเหลืออีกเยอะ ได้ปลาหลดมา เยอะเลย ที่คนอุดรก็เอามาให้เยอะเลยอ่ะ ของโปรดพี่ตู่ตอนสมัยพี่ตู่เป็นสาวๆที่นครสวรรค์พี่ตู่จะไปเข้าหาปลาหลดจกปลาหลดเป็นไงน่าทานไหม นี่ นี่ ข้าวสวยลุงอ้วน รู้ว่าข้าวเหนียวไม่มีหรอกส่งข้าวเหนียวมาให้หน่อยข้าวเหนียวหมด ทานกับข้าวเจ้าจ้ะ <laughs> ลุงอ้วนจะแซวเรื่องข้าวเหนียวเพราะที่นี่ข้าวเหนียวมัน ไม่ค่อยจะมี มีก็ทำทานหมดแล้ว ข้าวเหนียวแพงที่เนี่ย มา มาทาน น้ำพริก ต้มผัก ปลาหลดทอด หน่อไม้ขมลอมๆนี่หน่อไม้รุ่นเนี้ยอร่อยเพื่อนๆเอ้ยนี่ นี่ผักชีลาวลวกเหมือนเดิม พวกนี้หาทานง่ายที่เนี่ย แต่ถั่วไทยเราไม่ค่อยจะมีหรอกมีก็นี่แหละถั่วแบบนี้โอ้ยแต่หวานหวานก็ถั่วไทยเยอะ กะหล่ำ ลวก น้ำพริกปลาร้าผัด แซ่บๆนะจ๊ะ คลิปนี้ก็นี่แหละ มาทานอาหารตอนเย็น กับพี่ตู่ด้วยจ้า มามามา หกโมงใกล้จะหกโมงเย็นแล้ว แต่ที่นู่นนะนอนกันแล้วล่ะ คิดว่านะ นี่ น่าทานไหม นี่อาหารวันนี้ตอนเย็น ง่ายๆ ปลาหลดนี่โหสุดยอดเลย อร่อย นะจ๊ะ หมุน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  ของดีของแซ่บ ข้าว แต่ไม่มีข้าวเหนียว ทานกับข้าวเจ้าก็อร่อยจ้า โอเคนะจ๊ะ คลิปนี้ก็ ถ่ายให้เพื่อนๆดูจ้ะ ที่เพื่อนๆยังติดตามรับชมพี่ตู่อยู่นะจ๊ะ เพราะพี่ตู่ก็ไม่ค่อยจะได้ทำคลิปแล้วจ้า ตู่ไม่สบาย ต้องขออภัยโทษด้วยนะจ๊ะ เพื่อนยูทูบเบอร์ทุกๆคนจ้า ถ้าใครยังดูคลิปพี่ตู่พี่ตู่ก็จะค่อยๆทำไปอย่างเงี้ยแหละ ว่าทานอะไรแต่แต่ละมื้อแต่ละวัน ชีวิตที่ฮอลแลนด์จ้ะ ตอนนี้ก็มีแต่หนาวและก็หนาวจ้า บ๊ายบาย